Eremite ศัตรูประเภทกองกำลังกลุ่มมนุษย์ ที่เราจะพบเจอได้ทั่วไปตาม map ของเมืองสุเมรุนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาลองส่องแล้วก็ศึกษาดูว่ากลุ่ม Eremite พวกนี้จะมีสมาชิกเป็นใครกันบ้าง แล้วก็จะมีความเก่งความสามารถแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยข้อมูลที่จะพูดในคลิปนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจากแพท 3.4 ของเกม Genshin Impact นะ ซึ่งเราจะแบ่งศัตรูกลุ่มนี้ออกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือ Eremite ระดับต่ำ 5 ตัว Eremite ระดับกลาง 3 ตัว แล้วก็ Eremite ระดับสูง 4 ตัวครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Eremite ระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย Sword-Dancer ตัวที่ถืออาวุธดาบแบบนี้ Linebreaker ที่ถืออาวุธเป็นคาต้า Axe Vanguard ที่ถือเป็นอาวุธขวาน Ravenbeak Halberdier ที่ถืออาวุธเป็นง้าว แล้วก็ Eremite Crossbow ที่ถือเป็นอาวุธหน้าไม้ครับ ซึ่ง Eremite ทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์ที่เหมือนกันเลยก็คือ จะมีผ้าพันคอสีแดงแบบนี้นะครับ ก็สมาชิกพวกนี้จะเป็นสมาชิกที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ มีความต้านทานธาตุที่ต่ำ แล้วก็แพ้ทางกายภาพนะครับ ไม่ค่อยมีพิษสงอะไรนะ เรามักจะเห็นสมาชิกพวกนี้อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตาม map ต่างๆ คอยจับกลุ่มเล่นไพ่ นั่งกินเหล้า นั่งเล่นดนตรีอยู่ ซึ่งพอเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็จะเข้ามาโจมตีใส่เราทันทีครับ โดยการโจมตีของตัวที่ถือคาต้าแล้วก็ถือขวานเนี่ยจะมีลักษณะเป็นการโจมตีระยะประชิดตัวเรานะครับทำให้ฝ่ายเราเนี่ยง่ายต่อการทำ damage ใส่ ตัวที่ถือขวานเนี่ยจะมี skill พิเศษอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ สามารถโปรยทรายใส่เพื่อบังวิสัยทัศน์ของเราแบบนี้ได้ครับ แต่ว่าจะไม่ทำ damage อะไรนะ ส่วนตัวที่ถือดาบเนี่ยมันจะมีจังหวะที่มันจะรักษาระยะห่างจากเราเล็กน้อย ก่อนที่จะพุ่งโจมตีเข้าหาเรานะครับทำให้อาจจะมีบางช่วงที่เราจะเป็นที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาแทนนะ เช่นเดียวกันกับตัวที่ถือง้าวนะครับ ที่มันจะรักษาระยะห่างเพื่อรอจังหวะโจมตีใส่เรา แต่ว่าระยะห่างเนี่ยมันจะไกลกว่าตัวที่ถือดาบนะทำให้เวลาเราเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันมักจะเดินหนีเราไปเรื่อยๆ สร้างความลำบากให้แก่เราได้ครับ แต่สำหรับตัวที่ถือหน้าไม้เนี่ยมันจะไม่เข้ามาประชิดตัวเราเลยนะครับ มันจะอยู่ห่างๆเพื่อยิงโจมตีจากระยะไกลเท่านั้น แถมบางช่วงเนี่ยมันก็ยังโจมตีเป็นธาตุไม้ได้ สร้างความรำคาญแก่เราได้อีก ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราสู้กับ Eremite กลุ่มนี้จะเห็นว่าบางตัวมันก็จะยืนอยู่ใกล้ๆประชิดตัวเรา บางตัวก็จะรักษาระยะห่างจากเรานะครับ ถ้าใครมีตัวรวบได้เนี่ยก็สามารถเอามาใช้สู้ได้สะดวกมากขึ้นนะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีตัวละครที่รวบได้ก็แนะนำให้ไปยืนอยู่ใกล้ๆตัวที่ถือหน้าไม้หรือถือง้าวไว้นะครับ เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองทำให้ไม่เสียเวลาครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู Eremite ในระดับกลางกันบ้างนะครับ ซึ่งในระดับกลางเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ตัวนะ จะมีลักษณะเด่นก็คือพวกนี้สามารถโจมตีเป็นธาตุได้ครับ โดย Sunfrost เนี่ยจะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง Daythunder จะโจมตีเป็นธาตุไฟฟ้า แล้วก็ Desert Clearwater เนี่ยจะโจมตีเป็นธาตุน้ำครับ และถ้า Eremite พวกนี้นะครับมี HP ที่ต่ำกว่า 70% เมื่อไหร่แล้วก็มันจะชาร์จพลังใส่อาวุธทำให้โจมตีได้รุนแรงขึ้นได้ครับซึ่งทำให้เวลาเราเจอพวกนี้อยู่พร้อมกันหลายๆตัวจะสร้างความลำบากให้แก่เราอย่างมากเพราะว่าการที่เราโดนโจมตีท่าใส่รัวๆแบบนี้นะครับจะทำให้เรากระเด็นได้ง่ายแล้วก็ถูกแช่แข็งได้ง่ายแบบนี้ครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเทคนิคการสู้กับ Eremite ระดับกลางได้อย่างสบายเนี่ยก็อาจจะต้องมีตัวละครที่มีโล่ไว้เพื่อกันกระเด็นหรืออาจจะต้องมีการหยุดการโจมตีของศัตรูด้วยการแช่แข็งก็จะทำให้ต่อสู้ได้สะดวกมากขึ้นครับ แต่ Eremite พวกนี้ก็ฆ่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีความต้านทานธาตุที่ต่ำแล้วก็แพ้ทางกายภาพเหมือนกับพวกระดับต่ำเลยแค่มีเลือดมากกว่าเท่านั้นเองจึงไม่ค่อยเป็นปัญหาในการทำ damage ใส่เท่าไหร่ครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูข้อมูลของ Eremite ระดับสูงนะครับในระดับสูงทั้ง4ตัวเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษเหมือนกันเลยก็คือสามารถอัญเชิญวิญญาณสัตว์มาช่วยต่อสู้ได้ครับ ซึ่งวิญญาณสัตว์ที่เรียกออกมานะครับจะทำให้ Eremite เนี่ยมีความต้านทานธาตุเพิ่มขึ้นอย่างมากรวมทั้งมีความต้านทานการรวบด้วยทำให้เรารวบศัตรูตอนนี้ไม่ได้ครับสร้างความลำบากเวลาเจอพร้อมกันหลายๆตัวได้นะ ซึ่งพอเรามาดูความต้านทานธาตุที่เพิ่มขึ้นมานะครับจะเห็นว่ามันขึ้นมาเยอะมากเลยนะและต้านทานทุกธาตุเลยทำ damage ได้เบาลงแน่นอนครับ โดยปกติแล้วเนี่ย Eremite จะอัญเชิญวิญญาณสัตว์ออกมาตอนที่ HP ต่ำกว่า 70% นะครับ ซึ่งถ้าหากเราฆ่า Eremite ได้อย่างรวดเร็วหรือว่าเราแช่แข็งเอาไว้ก่อนเนี่ย Eremite ก็อาจจะตายก่อนที่จะอัญเชิญสัตว์ออกมาได้ครับ แต่ถ้าเจอใน Abyss mechanic นี้อาจจะเปลี่ยนไปนะครับเราอาจจะเจอว่า Eremite พวกนี้จะเรียกสัตว์ออกมาตั้งแต่ตอนแรกเลยตอนที่ HP 100% ได้ครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยต้องฆ่าสัตว์ที่อัญเชิญออกมาก่อนเพราะว่าถ้าหากเราฆ่าสัตว์ได้แล้ว Eremite จะลดเลือดทันที 37.5% จากปัจจุบันนะครับแล้วก็ลดความต้านทานธาตุกลับไปต่ำเหมือนเดิมทำให้สู้ง่ายขึ้นครับ โดย Eremite ทั้ง 4 ตัวเนี่ยจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ Galehunter เนี่ยสามารถเรียกนกลมออกมาช่วยต่อสู้ได้มีความสามารถในการดูดให้เราเคลื่อนไหวได้ลำบากแล้วก็โจมตีได้จากระยะไกลนะครับนกลมเนี่ยจะแพ้ทางธาตุลมนะถ้าเราใช้ธาตุลมมาทำ damage ใส่ก็จะทำได้แรงขึ้นครับ Stone Enchanter สามารถเรียกจระเข้ธาตุหินออกมาได้ โดย Eremite ตัวนี้นะครับจะพุ่งโจมตีใส่เราในระยะประชิดรัวๆเลยนะครับ แล้วช่วงที่มีจระเข้เนี่ยก็จะมี skill กระโดดทับเป็นวงกว้าง หากเรามีการป้องกันการกระเด็นที่ไม่ดีก็อาจจะเสีย combo ได้ครับ จระเข้ตัวนี้จะแพ้ทางธาตุหินนะครับ ถ้าหากเราใช้ธาตุหินมาทำ damage ใส่ก็จะทำได้แรงขึ้นครับ Scorching Loremaster ตัวนี้จะเรียกแมงป่องไฟออกมาช่วยโจมตีได้นะครับ การโจมตีจะเป็นโจมตีธาตุไฟใส่จากระยะไกลได้รุนแรงนะครับ โจมตีได้หลายๆชุดต่อเนื่องกันครับ แมงป่องเนี่ยจะแพ้ทางธาตุไฟนะครับ ใช้ธาตุไฟทำ damage ใส่ก็จะทำ damage ได้รุนแรงขึ้นครับ ตัวสุดท้าย Floral Ring-Dancer ตัวนี้นะครับจะเรียกงูธาตุไม้ออกมาได้ โดยในช่วงที่ยังไม่เรียกงูออกมาเนี่ยท่าต่อสู้มันจะเป็นการทำ damage ธาตุไม้ใส่รอบตัวครับ แต่ช่วงที่เรียกงูออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นการทำ damage ไม้จากระยะไกลได้ แต่ว่าหลบไม่ยากครับ งูตัวนี้จะแพ้ทางธาตุไม้นะครับ ถ้าเราใช้ธาตุไม้ทำ damage ใส่ก็จะทำได้แรงขึ้นครับ ทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของกลุ่ม Eremite ทั้งระดับต่ำระดับกลางแล้วก็ระดับสูง ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมี Eremite ตัวใหม่ๆมาอัปเดตให้เราเห็นอีกไหมอาจจะต้องรอดูรอติดตามต่อไปครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอจบคลิปสรุปสั้นๆเกี่ยวกับ Eremite ไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ